ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานั้นน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์
เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์
คนจบจบแต่ละแม่นจังเจ้า งามงามนั่นละแม่นจังเจ้าสางบ่ไปนั่นละแม่นกินข้าว หัวมองดอกแม่นน้ำไก่คนขี้ให้คือว่าจะได้กินข้าวนั่นละแม่นไม้พา ลาพี่คนงามนี่นา คนงาม ชายเอ้ยคิดถึงคราวนอละแม่นเฮาเอาในเถียงนานั้นบ่มีฟ้าแม่สีฟาดนอละแม่นไม่คอนแม่สีย้อนนอละแม่นไม่แส พี่น้องนั่นแต่ผู้เดียวแต่ผู้เดียวนั่นแต่ผู้เดียว
พี่เชิญขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานั้น
วันที่ 13 เมษายน 2566 นายเชษฐาโมสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานเปิดงานวันสงกรานต์ประจำปี 2566 ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลปางหมูได้จัดขึ้นเพื่อสืบสานประเพณีท้องถิ่น ภายใต้ชื่องานเหล่แป่วแอ่วปางหมู ณ สะพานข้ามแม่น้ำปาย บริเวณหมวดการทางปางหมู ซึ่งได้จัดให้มีขึ้นในระหว่างวันที่ 13-14 เมษายน 2566 เริ่มต้นด้วยขบวนแห่พระพุทธรูปปางประธานพร และนางสงกรานต์จากหมู่บ้านปางหมู เคลื่อนขบวนไปตามถนนหลวงสาย 1095 ไปสิ้นสุดที่สะพานข้ามแม่น้ำปาย ซึ่งเป็นสถานที่จัดงาน เพื่อให้ประชาชนได้สรงน้ำพระพุทธรูป เพื่อความเป็นสิริมงคล เนื่องในวันสงกรานต์ โดยมีประชาชนหลายหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลปางหมู มาร่วมขบวนแห่ บรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนาน มีการแสดงฟ้อนรำให้ประชาชนได้รับชมตลอดเส้นทาง ภายในงานมีการแสดงดนตรีของศิลปินในท้องถิ่น การประกวดดนตรีเยาวชน การแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด การแข่งขันการละเล่นกีฬาพื้นบ้านต่างๆ โดยภายในงานห้ามมีการจำหน่ายเหล้าหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างเด็ดขาด พร้อมรณรงค์ต่อต้านการคุกคามทางเพศทุกรูปแบบ ทั้งนี้ได้รับงบประมาณการจัดงานจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน สนับสนุนจำนวน 240,000 บาท
ผมนายอุกฤษแสงงามในฐานะผู้บริหารนายกอบต.ปางหมู ก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โดยเฉพาะพระธาตุดอยกองมู อันเป็นที่เคารพสักการะของชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอน จงดลบันดาลให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดในสิ่งที่ถูกที่ควร ขอให้สมปรารถนา เดินทางใกล้ไกลขอให้ปลอดภัยทุกเวลา และที่สำคัญขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน เจริญก้าวหน้าในที่ราชการยิ่งๆขึ้นไป
ตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร
Audio Jungle.